โอเคครับผมมากราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่กับผมนะครับ ขิตวันคุง พี วี พี เนอร์ครับ หรือเปล่าวะ เอ้ยไม่รู้ วันนี้ครับผมมาเอาชีวิตรอดเริ่มใหม่หมด <laughs> เริ่มใหม่หมด เริ่มใหม่หมดเข้าใจไหมเจ้าไก่น้อยเย้เขาตีหมัดหนึ่งอ้ากะตะกะตะกะตะ วันนี้ผมมาเอาชีวิตรอดเริ่มใหม่หมดเลยของผม แล้วตอนปิดฉากผมจะสู้กับ Wither ครับ แล้วของผมขอเป็นของพวกนี้ครับ นี่ครับของที่จะสู้กับ Wither เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอเค แล้วนี่เป็นของที่ผมขอเสกมาครับ อยากอ่านกับอัน ที่ขี่นี่เอามาขี่ม้าเล่นครับ แล้วก็มีเสื้อทองใส่เท่ๆ อืม skin ผมเป็น skin เจสซี่ ใส่หัวสเตย์ <sighs> ถ้าคุณไม่มีอะไรชมก็มาดูแค่เลยเออตัดไม้ไปไปเดี๋ยวเรามีไม้อยู่ มาถึงนี่สร้างบ้านเลย อืม ตัวครับปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บจุ๊บ ปุ๊บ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 จุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ เป็นไม้ดำแล้วกัน สี่ห้าก็เวลาสร้างบ้านแป๊บ ประมาณนี้แหละ บ้านง่ายๆครับ ไม้ดำไม้ดำ ไม้ดำตาเสือดาว บรรเทาอาการแก้ปวดลดไข้ อืมแค่นี้แหละหลังคาไม่ต้องมีหรอก เออ เสียเวลาตรงสร้างบ้านว่ะตัดแป๊บ โอเคครับกลับมาต่อครับสร้างบ้านเสร็จแล้วเย่ เย่สร้างบ้านเสร็จแล้วทำที่ขุดเลย ที่ขุดที่ขุดที่ขุด อ่ามีดาบ diamond อ๋ออ๋อเราหลงเสกดาบ diamond มาเออช่างเถอะ ถ้าคุณไม่มีอะไรทำคุณก็มาดูฉันได้โอ้โหเออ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  หนึ่งครับ <coughs> สอง สาม โอเคสามอันพอ โอ้ย อืมรู้หมดแล้วว่าเหล็กอยู่ตรงไหนนี่ครับเดี๋ยวพอคุณเดินมาตรงนี้ใช่ไหมครับคุณก็เดินมาแล้วคุณจะเจอช่องรูอย่างนี้ครับแล้วคุณก็ขุดไปนะครับขุดไปขุดไปนั่นครับเจอเหล็กแล้วเหล็กนี้มีประมาณเอ่อเท่าไหร่ไม่รู้จะไม่ได้ครับอืมเยอะยังไม่หมดครับคุณก็ขุดต่อไปอีกครับนี่ครับแล้วคุณก็พอคุณเจอหินพวกนี้ครับมันก็มาขุดตรงนี้แล้วมันก็จะเจอไอรอน
อ้ายโอ้ยลืมซื้อมะเขือลวกผัก
นี่ชอบกินซุปมะเขือเหรอนะ
ครับผม
อืมแล้วก็ต่อครับอืมอ้าวทำไมแบกใหม่
อะไรอ่ะ
เอาคนบ่ได้ไป
อ้าว
นี่ไม่ได้ใส่ซองอยู่
มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
คุยสาวอยู่เนาะ
โอ้โห
ผู้สาวทางใดนักกิน
มันไม่เหมือนเดิมแต่กี้มันแบบถ้าเป็นของศูนย์จุดสิบห้า
พอดีอีแม่มามาอีนั่นน่ะมาแล้วบ่ทันได้ติงกิ้ง
มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย
เราทำกับข้าวให้หลานกินแล้วล่ะ
ครับ
บอกยายลูก
อ้าวเหรอ
อืม
น้องแกก็ตอบครับให้ไง
พ่อเอ้ยสิ่งที่ไปยะสุวรรณถาม
ไปคุยสาวทางใดเนาะบ่แม่นละ
ไม่ติงคิงเลยลูก
ครับ
ไข่ต้มน้ำไม่ได้กินเลยนะมีลาบเลือดแล้ว
โอ้โหน้ากินเลือด
เออ
ไม่ใช่
ไข่ต้มน้ำแล้วเป็นหมันเลย
<laughs> มันเกี่ยวไหมนะอืมสไปเดอร์เราต้องประหยัดอาวุธนี่เขามีแท่งสติ๊กอมตะสติ๊กอมตะสติ๊ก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 เรียบร้อย
โอ้ยสะอ่อนหมาให้
สะออนสำออนสำออน
มันกันแล้ว
ออกล่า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 
อาบน้ำแล้ว
โอ้ยมาปวดมา
อ่ะ
ก็สิเสด็จ
เกิด อืมมันคือถึงอ่างมันขายอยู่
ส่ง เวท
ถือแบงค์โทรศัพท์เหรอ
มีสามอันโอเค
บ่ถือไปเฮ็ดหยัง
โอ้
กันแล้ว
โอ้โอ้โอ้ขวานขวานอืม
มันจะละมันไหลไปใส่มันบีบโทรศัพท์
ตัดไม้
โทรศัพท์มันนี่ขนาดใส่ถุงมันสิบีบมันสิจับไปเลย
อืมหือ
อ๋อ เอาแม่เนื้อหรือหมูเนี่ย
ก็ไปมีเสียงแทรกครับผมมา
จากไปอย่างมันหมูบ่จะต้องหมู
คือเนื้อเนาะ
นั่นเนื้อบ่
หลายคนหลายว่าเถาะ
ถามมีอย่างเรื่องคนหลาย อืม เบิ่งนั่น
คนกับบ่มีบางทีนั่นมันข่อยเกิดว่ามือเป็นหวัดว่าหั่น
หนีเบิดละติ
ตัวยังไงกินหนีที่ยังจ่ายจะน้อยเลยว่าเดี๋ยวนี้
หันตาไปนี่คนหนีเบิดเลยนี่เพราะว่าตาหนาเก่งขามากที่สุดแล้ว เดี๋ยวมีเสียงแทรกตัด <laughs> โอเค กลับมาต่อครับ เมื่อกี้มีเสียงสู่ซาสู่ซาขอไป
ต้องกินผักกับเพื่อสิบ่เค็ม
เออเอาทานมาโอเคได้ทานแล้ว
เพิ่นไปอาบน้ำติ
ไปเลยเอาแนวกินมาส่งโลดเพิ่นว่าบ่บอกว่าเอาแนวกินมาส่งเดี๋ยวบ่ต้องเฮ็ดแนวกินยายนี่โอ้ยหมาก็สิหักคักหางแน่เดี๋ยวสิอาบให้ดอกน้ำพึ่ง
เพิ่นว่าใส่สองร้อยติ
เออ เอ้ย
อืม
ฮะ
ไม่
ใส่เพิ่มอีกอยู่
เพิ่นว่าใส่สองร้อยล่ะถ้าบ่อยากใส่ก็ใส่ตัวบ่ใส่ก็แล้วแต่ว่าใส่สองร้อย
บ้านฉั นขอเวลาซ่อมแซมแป๊บ โอเคขึ้นละ บ้านครับ นี่ นี่ โฮม จี จี โฮม จี จี ไม่ใช่ละ โอเค โอเค ได้เหล็กมาแล้วทำอะไรดีหนอ เรามีอยู่สิบหกก้อน ดาบเพชรก็มี เสื้อ อืมทำเสื้อ เอ้ยแต่เสื้อทองยังไม่พังใช้เสื้อทองไปก่อนเก็บไว้ เก็บของใช่ใช่ใช่ธนูธนูธนู เสียงอะไรอ่ะ
เลี้ยงหมา
เออ อืม โอเค โอ้ มีเสียงให้เปิดขออภัยนะหมอมามามา
อืม
อ่ามืด โอเค โอ้ ซอมบี้ เอาอะ โอ้ลืมมีลูกธนู โอ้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  เฮ้ยเดี๋ยวเราธนูยาหิวนี่หว่าก็ยิงมันไม่ตาย อืม โอ้ไอรอน